ครับสวัสดีครับผมพรชัยไทรงามนะครับ วันนี้ก็มาเปิดแบ่งปันพระที่ทันยุคหลวงพ่อกวยปลุกเสกเหมือนเดิมนะครับ มีหลายท่านนะครับสอบถามมานะครับว่า อยากจะบูชาพระหลวงพ่อกวยนะครับที่ทันยุคหลวงพ่อจะบูชาแบบไหนดีนะครับ ก็แนะนำนะครับนี่ฮะถ้าท่านยังไม่ ได้บูชาพระหลวงพ่อกวยนะครับถ้าเป็นพระสมเด็จแหวกม่านนะครับนี่ฮะ เขาเรียกแหวกม่านแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับนี่ฮะ นี่องค์นี้ก็อยากจะมาแนะนำท่านนะครับ มีหลายคนนะครับที่เอาไปใช้ลูกศิษย์ลูกหาท่านนะครับประสบผลสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานต่างๆนะครับ เอาไปเลี่ยมบูชานะครับเอาไปเลี่ยมทองบางคนก็ไปเลี่ยมทองแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ดูนะครับ ก็ประสบผลสำเร็จนะครับในหน้าที่การงานต่างๆนะครับ พระหลวงพ่อกวยนี่ครับก็เหมือนพระโพธิสัตว์นะครับ อยู่ที่ความเชื่อมั่นความศรัทธาเราด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มีหลายท่านนะครับที่เป็นเจ้าของธุรกิจใหญ่ๆนะครับ ก็มาบูชาไปนะครับท่านก็ประสบผลสำเร็จนะครับมีปัญหาต่างๆนะครับ ก็พระสมเด็จแหวกม่านนะครับก็จะเป็น ทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะช่วยเรานะครับ เนี่ยแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ เรามีปัญหาอะไรนะครับแล้วก็ใช้สติของเราด้วยนะครับแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ พระเครื่องของหลวงพ่อก็จะเป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวจิตใจนะครับแล้วก็ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับผมก็เจอมาตัวเองนะครับ เนี่ยพิมพ์นี้ก็จะเป็นพิมพ์อกใหญ่นะครับพระสมเด็จแหวกม่านพิมพ์อกใหญ่นะครับเนี่ยเส้นม่านเส้นรัศมีนะครับมีความคมชัดนะครับเนี่ยใบหูติดคมชัด เนี่ยฐานน้ำตกข้างล่างนะครับเส้นน้ำตกข้างล่างนี่ติดคมชัดนะครับ นี่ ท่านใดสนใจนะครับเนี่ยพระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับ ลองเอาไปใช้ดูนะครับ เนี่ยลองไปบูชาดูนะครับพุทธคุณดีมากนะครับ นี่ฮะ แล้วก็องค์ต่อมานะครับองค์นี้ก็จะเป็น พระสมเด็จแหวกม่านองค์นี้ไม่มีรัศมีนะครับนี่ฮะ พิมพ์ไม่มีรัศมีพิมพ์ไม่มีรัศมีนี่จะสร้างออกมายุคแรกๆนะครับเนี่ย เนี่ย ไม่มีรัศมีด้านข้างนะครับกดออกมาจะไม่เห็นเส้นรัศมีนะครับเป็นพระสมเด็จนั่งสมาธิอยู่ในซุ้มอย่างนี้นะครับ นี่ด้านข้างไม่มีรัศมีนะครับ พุทธคุณดีเหมือนกันนะครับนี่ฮะ นี่ท่านใดยังไม่มีพระสมเด็จ แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับลองเอาไปดูนะครับหรือจะเป็นอีกองค์หนึ่งนะครับองค์นี้จะออกที่วัดหนองอิดุกนะครับนี่ฮะ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับ องค์นี้ออกปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นพิมพ์ พระสมเด็จแหวกม่านฐานสามชั้นนะครับ นี่ หลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะครับ มาร่วมปลุกเสกนะครับ มีทั้งปลาดุกหนึ่งตัวอย่างนี้นะครับปลาดุกสองตัวปลาดุกสามตัว แล้วก็หลังหลังเรียบเลยก็มีนะครับ ไม่มีปลาดุกก็มีนะครับ ออกวัดหนองอีดุกนะครับนี่ฮะ พระสมเด็จแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะครับแหวกปัญหาแหวกอุปสรรคต่างๆนะครับ เนี่ยท่านใดสนใจนะครับ อยากจะแบ่งเช่าบูชานะครับ ก็สามารถทักกันเข้ามานะครับทางไลน์นะครับ เดี๋ยวจากจบจากคลิปนี้แล้วนะครับ ผมจะแปะเบอร์โทรและเบอร์ไลน์ไว้ให้นะครับ พุทธคุณดีมากนะครับ ครับสำหรับท่านที่จะติดต่อเช่าบูชานะครับ พระหลวงพ่อกวยนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า หก หก เจ็ด สาม หนึ่ง หก สอง สี่ นะครับ เบอร์ติดต่อนะครับ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง ห้า หก สาม นะครับ และฝากทุกท่านนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ